สวัสดีที่สวีเดนนะจ๊ะ ขณะนี้เวลาบ่าย 1:30นะคะ พี่ป้อมกำลังออกไปทำงานนะเพื่อนๆเรามาดูบรรยากาศ ที่นี่นะคะ เช้ามาก็มืดครึ้มๆนะคะ มันก็บรรยากาศก็จะประมาณเนี้ยทุกคน มันยังไม่ค่อยมีแดดเนาะ เดือนเนี้ยไม่ค่อยจะมีแดดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ น่าจะพ้น น่าจะช่วงกุมภาก็จะเริ่มมีแดดบ้าง มีนาแต่เดือนนี้ก็คือ อากาศวันนี้ค่ะ ครึ้มๆอันนี้คือช่วงบ่ายโมงนะเพื่อนๆบ่ายโมงครึ่งพี่ป้อมเข้างานบ่ายสองวันนี้ค่ะ ทำพิเศษเพราะว่ามันได้แบบว่าสองแรงไง เราก็เลย ขยันนิดหน่อย สวยมากเลยทุกคน ถ้ามีแสงแดดสักหน่อยก็จะยิ่งสวยเนาะ อันนี้มันมืดไป ขนาดเปิดแสงมือถือเต็มคาราเบลเลยเนี่ย ยังเป็นมืดๆอยู่ โอเค ถึงทางออก